รถใครมีอาการแบบนี้ดูคลิปนี้ค่ะ
ตอนนี้ลองล้อนะคะ
รถใครเป็นบ้างติดตามคลิปนี้เลยนะคะ อาการแบบนี้นะคะ ล้อดีกล่องดี ถอดออกพอเสียบเข้าไปแล้วมีอาการแบบนี้ต้องดูคลิปนี้นะคะ มีหลายๆท่านโทรมาถามเมียช่างนะคะ เลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อบอกค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูคลิปนี้ให้ละเอียดไม่เข้าใจดูซ้ำนะคะ แล้วจะเข้าใจค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปติดตามรับชม
หลักๆก็คือตัวเนี้ยให้หาฟิวส์มาใส่ เพื่อที่เวลาเราซ่อมอ่ะเราจะได้ถอดฟิวส์เสียบฟิวส์ตัวนี้ เพื่อป้องกันอาการที่มันสั่นเมื่อกี้เนี่ยนะ เพราะถ้าเราถอดปลั๊กเสียบปลั๊กอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ กล่องมันบางทีมันจะความจำมัน ความจำมันจะเพี้ยน เราถอดปลั๊กพวกนี้ถอดพวกนี้ ความจำมันจะเพี้ยนอย่างนี้ ถอดบ่อยๆอย่างเงี้ย
การที่เราถอดปลั๊กบ่อยๆนี้ไม่ดี
อืมถอดบ่อยๆแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่ามันตอนเนี้ยมันมันมันจำค่าอะไรไว้อยู่ตอนเนี้ย
ก็คือเหมือนเราต้อง reset ใหม่นะคะ ซึ่งมี เอฟ ซี โทรมาถามเมียช่างนะคะ ว่าการที่เขาถอดทุกอย่างยังดีหมดนะคะ ล้อดีกล่องดี แต่ว่าเขาถอดมาดูนะคะเสร็จแล้วพอเขาเสียบเข้าไปล้อกับไม่หมุน
อ่าแล้วก็
แต่ว่าดังอาการอย่างที่ ถ่ายทำในคลิปเนาะ
แล้วก็ให้ดูปลั๊กตัวนี้ว่าปลั๊กมันล้มหรือเปล่าถ้าไม่ล้มก็โอเคนะถ้าถ้าล้ม
ให้ดูปลั๊ก Hall sensor ด้วยนะคะ ว่าล้มไหมตัวผู้นะ ถ้าไม่ล้มก็สามารถเสียบปลั๊กเข้าไปได้เลย ก็คือ reset ระบบใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะตัวตัวฟิว
ตัวนี้นะ ตัวนี้
ตัวฟิวนี้นะคะเดี๋ยวช่างทองจะให้ดู
ถ้ามากับรถจะไม่มีฟิวส์นะถ้า ถ้าจะซ่อมจะอะไรอยากให้ ใส่ฟิวส์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง
ฟิวส์ตัวนี้กี่แอมป์คะ
ก็ใส่ได้ตั้งแต่สิบห้ายี่สิบตัวนี้ยี่สิบครับ สีเหลืองยี่สิบ
สีเหลืองยี่สิบแอมป์เดี๋ยวขอดูตำแหน่งที่ต่อฟิวส์ได้ไหมคะ
แต่ฟิวส์ก็จะเป็นสายเส้นเล็กนะครับ
นี่ค่ะ แนะนำนะคะใครที่จะจะทำการซ่อมนะนี่คือ
ก็ มันจะมีสองเส้นตัว
เป็นการ save
ตัวนี้มาจากแบตเตอรี่จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ สายดำก็มาจากแบตเตอรี่ก็เส้นใหญ่เหมือนกัน จะมีเส้นเล็กเส้นหนึ่งเนี่ยที่มันไปสวิตช์นะครับ สวิตช์กุญแจนะ ตัวเนี้ยแนะนำให้ เราใส่เป็นฟิวส์ เป็นฟิวส์ไว้นะ
เส้นเล็กนะคะเห็นไหมคะสายสีแดงสองเส้นมันจะมีเส้นเล็กเส้นหนึ่งเส้นใหญ่เส้นหนึ่งนะคะให้ทำฟิวส์ขอดูตูดมันหน่อยได้ไหมคะตูดที่ที่ที่ปลั๊กฟิวส์
ฟิวส์
นะคะ
แต่ว่าสายเดิมที่วิ่งไปรถก็เอามารวมกับตัวนี้เลยย้ำใส่ด้วยกันเลยนะครับ
ก็คือฟิวส์ตัวเนี้ยให้คาไว้อย่างนี้เลยได้ นะคะ
ก็คือเราเพิ่มฟิวส์ขึ้นมานะ
เพิ่มฟิวส์เข้าไปนะคะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเมียช่างจะแยกคลิปทำฟิวส์ตัวนี้ให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ
เราก็เอาเดี๋ยว เอาสายแดงที่มันมาเข้าตัวนี้โดยตรงเลย
เดี๋ยวช่างทองหามาให้ดูนะคะ
สาย อ่าอย่างเงี้ยนะ สายตัวเนี้ย เราก็ไปเข้าสายสีแดง สีแดงที่มาจาก ไอ้คอรถนะที่มาจากด้านหน้าของรถนะ ตัวนี้ไปต่อเข้ากับสายเดิม ที่มันมีสีแดงเข้าตรงนี้เราเอา ฟิวส์ตัวนี้ย้ำแล้วก็ใส่แทน ส่วนตัวที่เราชักออกมาเราก็มาต่อใส่ตัวนี้ ครับ
เหมือนเพิ่มฟิวส์เข้าไปนะคะ
อ่าเหมือน
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราซ่อมมันมันก็จะ save รถให้เราด้วยเนาะ
เหมือนให้มันผ่านฟิวส์นะ
ให้มันผ่านฟิวส์นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็ฟิวส์ขาดก่อนนะคะ
ถ้าเวลาเรา เราเสียบ ไฟมันจะได้ไม่เข้าไปพร้อมกันนะครับตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เราค่อยมาใส่ฟิวส์ทีหลัง สายฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มาจากคอรถนะครับ อันนี้เราทำให้ดู
ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองล้อกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็หมุนได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปลองล้อล้อนะคะ
การลองการถอดสายทุกครั้งก็ให้เรา แนะนำให้เราถอดฟิวส์ก่อนนะครับ
ก่อนที่จะถอดสายซ่อมอะไรก็ให้ถอดฟิวส์ก่อนนะคะ
แล้วก็ถอดปลั๊กออกได้เลย นี่คือเป็นการ รีเซ็ตความจำนะครับไม่ให้มันจำของเก่าหรือ ว่าถ้าของ
ขั้วแบตด้วยนะคะ ใช่ไหม
ถ้าของใหม่มาให้มันจำของใหม่ไปเลยอย่างนี้นะครับ เพราะบางทีเรามีการชักปลั๊กออกมันก็จะ ความจำมันก็จะจำว่า ตอนนี้มันมีสายชำรุดนะครับ ระบบมันก็จะไม่ทำงานนะครับ
กรณีที่ เอฟ ซี ถามมาบอกว่าดึงปลั๊กออกนะคะ แล้วพอใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิมที่เดิม แต่ทำไมล้อไม่ทำงาน ล้อดังกึกกึกกึกก็คือสาเหตุนี้แหละค่ะ ให้เรารีเซ็ตใหม่นะคะ ให้คือให้ดึงออกทั้งหมดเลย ทั้งขั้วแบตด้วยนะคะ ออกทั้งหมด แล้วก็ให้ต่อฟิวส์นี้เพิ่มเข้าไปนะคะ ต่อฟิวส์เพิ่มเข้าไปทำแบบช่างทองทำเลยนะคะ แล้วก็เสียบเข้าทุกอย่างเข้าไปค่ะ เหมือนรีเซ็ตใหม่ให้เขาจำของใหม่นะคะ เพราะว่า
ก็
ตอนแรกเลยที่เรารื้อเขาอ่ะ เขาก็คิดแล้วเขาก็คิดแล้วว่า มีสายเส้นไหนเส้นหนึ่งชำรุดนะคะ Hall sensor มันจะทำงานอยู่แล้วนะคะ เนาะมันจะฟ้องอยู่แล้วค่ะ ระบบกล่องมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเนาะถ้าใครเข้าใจนะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือปลั๊กนะครับ ปลั๊กตรงนี้นะครับปลั๊กบางทีมันอาจจะเราเสียบเข้าไปเราอาจจะคิดว่ามันแน่นนะ แต่พอมันเข้าไปแล้วมันมันหลวมเลยก็มีนะครับตัวนี้นะ
ต้องแน่นนะคะ ตัวนี้คือปลั๊กมอเตอร์นะคะปลั๊กมอเตอร์ต้องแน่นนะ
อ่า อ่า เราก็ใช้ ตัว คีมบีบให้ปลั๊กมันเข้าหากันนิดนึง
ก็ใช้ครีมบีบนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่แน่นนะ ตรงนี้มันต้องแน่นนะคะ
ก็คือหลักๆเลยจะให้ไปไล่ที่สายนะครับไล่ที่สาย
ถ้าเกิดปัญหาเนี้ย มันเกิดจากอาการที่ไฟมาไม่ครบนะคะ เนาะ ก็ให้ไปไล่ที่สายไฟได้เลยนะคะเมียช่างจะบอกตลอดเลยนะคะ
คือ ถ้าเรายิ่งดึงบ่อยมันก็ยิ่งจะหลวมนะครับเราก็บีบ
ถ้าเรายิ่งดึงบ่อย
บีบแค่เบาๆนะครับบีบบีบแค่เบา
มันก็ยิ่งจะหลวมนะคะให้บีบเบาๆนะ นะคะ
ๆอย่าไปบีบตรงปลายมันนะให้บีบช่วงกลางๆไปหาท้ายนะ
ให้บีบช่วงกลางๆไปหาท้ายนะคะ อย่าบีบปลายมันนะ เพราะมันก็จะแน่นเลยใช่ไหม
อ่าถ้าปลายปลายเราจะแหย่เข้าไม่ไม่เข้านะนี่นะ
พอเราใส่
นี่นะช่วงปลายมันให้เราบีบช่วงกลางไปหาท้ายนะ
เห็นไหมคะ
อืมแค่นี้ นี่นะครับพยายามมีคนโทรมา หลายคนนะครับผมก็บอกให้ไปไล่สายนะครับ นะ แล้วบางทีก็เพิ่งซื้อมานะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ รู้สึกว่ามันแน่นเลยนะครับตอนนี้นะ ซึ่งของเดิมมันจะไม่แน่นนะ
มัน มันจะต้องแน่นเลยนะ
ของเดิมไม่แน่นนะ ต่อให้เป็นใหม่ก็ตาม ถ้าเราเสียบครั้งสองครั้งแล้วเราดึงเนี่ย จะรู้สึกว่า มันจะแน่นแต่ตอนเราเสียบ แต่พอมันเข้าไปแล้วมันจะหลวมนะ มันหลวมแบบเราหมุนได้เลย แต่ถ้าเราบีบหน่อยเนี่ย มันจะหมุนไม่ได้แล้ว
อืม แค่นี้ก็ทำให้ไฟมาไม่ครบนะคะ ต่อให้เป็นของใหม่ก็เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงออกดึงเข้าสักสองสามครั้ง เขาก็จะเป็นแล้วค่ะ ตอนเสียบเราจะรู้สึกว่ามันแน่น แต่พอเสียบเข้าไปแล้วถ้าเราหมุนได้เนี่ยแสดงว่าไม่แน่นแล้ว ก็ให้เอาครีมย้ำนะคะ บีบนะคะ บีบตั้งแต่กลางนะคะ มาหา มาหาตรงเนี้ยค่ะ เนาะ ไม่ต้องบีบแรงนะคะ
แล้วเราก็ ใส่สาย ให้เรียบร้อย
แล้วก็ต่อเข้าระบบให้หมดเลย เดี๋ยวก็จะลองล้อให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ตัวนี้ถ้ามีฟิวมันก็ดี เราก็ค่อยใส่
ค่ะ ก็จะเน้นให้ เอฟ ซี ที่โทรมา เมียช่างก็จะพยายามบอกว่าให้มีฟิวตรงนี้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ
เราก็จะให้ไปดูคลิปว่าฟิวตรงนี้ต่อยังไงทำยังไงนะคะ
ส่วนฟิวบางคันที่แบตเตอรี่นะครับ ถ้าที่แบตเตอรี่เป็นสายตรงขึ้นมาเลย ไม่มีฟิวก็บางทีก็ ก็ใส่ฟิวไว้ก็ดีนะครับ เวลาเรา service หรือใส่เป็นฟิวหรือเป็นเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ เป็นฟิวหรือเบรกเกอร์ก็ได้ เวลาเรา service เราก็ปิดเบรกเกอร์ลงนะ ส่วนสายเล็กเส้นนี้ก็ให้เพิ่มฟิวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่สิบ สิบห้า ยี่สิบได้หมดนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ เราก็ ใช้งานได้เลย
ง่ายๆแค่นี้เองค่ะเนาะ หวังว่า เอฟ ซี จะ ทำตามได้นะคะ นะคะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วสำหรับเทคนิคดีๆนะคะ
ส่วน การเช็คล้อ
อาการล้อกึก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 นะ
ส่วนการเช็คล้อเสียไม่เสียนี่ก็ทำสายตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ ใช้กล่องรุ่นนี้ก็ได้นะครับ ตามที่ช่างลองนะนะ เทสกล่องนะ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาเสียเงินส่งมานะครับ แต่ว่าเมียช่างไม่ได้คิดตังค์นะ ส่งมาถ้าไม่เสียก็ส่งกลับเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะเสียค่าส่ง
ค่ะ ก็มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับกล่องจักรยานนะคะ ในช่องเมียช่างนะคะ สำหรับกล่องควบคุมมีเทคนิคดีๆบอกอีกเยอะเลยนะคะ ไปหารับชมได้เลยเข้าไปใน playlist นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะทำ playlist กล่องควบคุมรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าไว้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับบอกเทคนิคดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาบอกอีกก็ติดตามรับชมได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ